กระบะ Mazda Fighter นี่นุ่ม เข้าเกียร์นุ่มนวล ขับ smooth ขับโคตรดีเลย ขับดี
ขับดีถูกใจพ่อค้าแม่ค้าแอร์เย็นมากทุกคน
ใจ แม่คะ
ดูทุกคน
ห้องเลยภายในนี่สดมากเลย สายประหยัดซื้อสดอย่างเดียว
เพราะว่ารถคันนี้ราคาเพียงแค่ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน แก้มและทางร้านคุณรุ่งรถสวยก็ได้กลับมารีวิวรถที่น่าสนใจแล้วก็ถูกใจมหาชนเลยนะคะ รอบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ กลุ่มเป้าหมายคนที่กำลังนะคะ ก่อร่างสร้างตัวสร้างเงินกองทองนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือใครอยากรับจ็อบเสริมใกล้โรงเรียนนะคะ สามารถรับส่งเด็กได้เลยนะคะ ทุกคนรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยแบบโอ้โหแน่นดีนะคะ นักรบมากเลย เพราะชื่อก็บ่งบอกแล้วค่ะ นักรบนะคะ คือ Mazda Fighter นะคะ บี ที ปี สองพันสี่ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เครื่องเอ่อเครื่องยนต์นะคะ เชื้อเพลิงเป็น ดีเซลนั่นเองนะคะ ทุกคนขวัญใจมหาชนจริงๆนะคะ สภาพดีมากนะคะ นักรบยังแจ๋วนะคะ กระดูกกระเดี่ยวยังแข็งแรงนะคะ ขับดีมากเลยจริงๆนะคะ แอร์เนี่ยคือเดี๋ยว pop up ไปดูเลยนะคะ ถ่ายคลิปในรถกับคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า มันนักรบจริงๆ ทุกคนคือนักรบก็คือภายนอกคือแข็งแกร่งแต่ว่าจิตใจนะคะ ก็คือ take care อ่อนโยนกับทุกคนนะคะ ภายในเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ แต่สภาพภายนอกเนี่ยนักรบมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแก้มจะพาทุกคนนะคะ มาดูสภาพกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ารถคันนี้เราขายเพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสี่ นะ ถูกสุดๆไปเลย มาดูสภาพเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะคะ ไฟหน้ารถนะคะ ก็ออกจะแปลกๆไปจากคลิปอื่นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้มาในคอนเซปต์ของอัศวินนะคะ ทุกคนคือมันแบบว่ารบมาหลายศึกเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็คือกระจังหน้ารถนะคะ ก็คือกระจังแบบทุกคนแข็งแรงมาก
จังเดิมเลย
เออกระจังเดิมๆเลยนะคะ โลโก้มาสด้าก็เดิมๆเลยทุกคนนี่แม้กระทั่งฝากระโปรงรถก็สภาพเนี่ยเดิมเลยนะคะอืม
ไม่ อันนี้ติดเคปล่ามา
อ่ะคุณแม่ว่าลูกค้าติด Kevlar มานะคะ แต่ว่า
Kevlar
เราก็ไม่ทำการลอกหรือว่าเอาอะไรออกเลยนะคะ
ขายตามสภาพ
คอนเซปต์เราคือขายตามสภาพนะคะอ่ะแล้วมาดูกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นไฟอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แม้น้องจะขุ่นแต่ว่าน้องไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะ และไม่มีรอยร้าวด้วยนะคะ แต่ว่าแก้มจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูก็ดูในส่วนของไฟหน้ารถนะคะ ไม่ไม่ไม่นี่นะคะเอ่อ โฟร์ เค นะคะ สัมผัสได้นะคะ เสมือนจริงมากเลย เสมือนจริงสุดๆเลยนะคะ เพราะมันจริงเลยล่ะค่ะทุกคน
มันเสียแล้ว
เพราะมันเสียแล้วนะคะแต่ว่าขายตามสภาพนะคะ
อ่าแล้วก็ สี
อ่า อันนี้ก็เป็นในเรื่องของสีนะคะ สีเราขายตามสภาพเลยนะคะ เราไม่มีการแบบว่าทำสีอะไรเพิ่มเติมเลย รถมายังไงก็ขายอย่างนั้นเลยนะคะ อ่า แปดหมื่นเก้าพัน ทุกคน อันเนี้ยบอกเลยว่าตรงกับกลุ่มที่ไม่เน้นสวย เน้นทนใช้งานหาเงินได้ พูดเลย อ่า แต่ว่าแม้รถจะอัศวิน แต่ว่าการขับเคลื่อนนะคะ มันต้องดีนะคะ ก็คือยางเนี่ยใหม่เลยนะคะ อ่า การที่เราจะไปรบไปสู้เนี่ยล้อมันต้องมาก่อนนะคะ ล้อแบนแล้วก็ไม่ไหวนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวแกจะพาทุกคนไปดูในสภาพด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นนักรบคุณก็ต้องมีโล่นะคะ กันสาดคือเบลเลอร์เบเตอร์มากทุกคน คือแบบอื้อหือเนี่ยเท่ามือแก้มเลยนะคะ อ่า สกรีนมาได้อย่างดี อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของกระจกมองข้างนะคะ โครเมียมก็ยังใหม่ดูดีเลยนะทุกคน สภาพดีมาก
สีแดง
อ่า อันนี้ก็สีนะคะ เดิมๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ทุกคนคิดอะไรเยอะ สองพันสี่ โอ้ สองพันสี่ ทุกคน <laughs> สภาพดีมากนะคะ อ่ะ สภาพดีมากทุกคน เราต้องแบบว่าอย่ามองแต่ภายนอก เออ ข้างในคือแบบฉ่ำมงมาก อ่ะ ดีไซน์ก็ อ่า ด้ามจับประตูก็นี่นะคะ คงคอนเซปต์ค่ะ อ่า ย้อนวัยนิดนึง เป็นรถที่คิดถึงวัยเยาว์มากเลยนะคะ เพราะสมัยนี้คือดีไซน์แบบว่าโลกแห่งอนาคตมาก เรากลับมาไทยบ้านกันนะคะ คลิปนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ดีไซน์รถคันนี้นะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวแก้มจะให้ดูว่าทำไมภายนอกมันอัศวินแต่ภายในอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเรือนไทยนะคะ ทุกคน อ่ะ นี่นะคะ ทุกคนดีมากทุกคนใช้งานได้ตามปกตินะคะ พวกแบบว่าปุ่มปรับกระจกด้านข้างอะไรก็ตาม ใช้งานได้เลยอ่ะ
สวยมาก
สวยมากทุกคนรถคันนี้สภาพดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็อ่าไม่ keyless นะคะ have key นะคะคันนี้อ่าฮะก็คือใช้ระบบเดิมๆนะคะสำหรับใครที่อาจจะแบบว่าเออคิดถึงการใช้กุญแจอะไรอย่างเงี้ยอ่าทีนี้ก็จะมาดูภายในเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ทุกคนอุ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะไม่ใช่จอดิจิตอลต่อไปนะคะ ก็เป็นแบบว่าเป็นเลขไมล์ทั่วไปเลยนะคะอ่ารถคันนี้แค่จะลองสตาร์ทดูนะคะ มาส่องเลขไมล์อ่าเลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่ง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะคะ อืมอ่านี่ทุกคนอัศวินจริงๆ นี่นะคะ นี่คือพวงมาลัยของ Mazda ค่ะ Fighter เนาะสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ทุกคนคือมันมันไม่ไม่ขรุขระทุกคนมันมันมันเรียบมากเลยอ่ะอ่านี่มันเป็นหนังนะคะไม่มีรอยแตกเลยนะคะนี่สภาพแบบดีมากสวยงามนะคะอ่าทีนี้มาในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างดีกว่าค่ะอ่าในส่วนของคอนโซลกลางแม้จะเป็นรถปี สองพันสี่ นะคะ แต่ว่าเวลาก็ยังอยู่ในโลกของปัจจุบันอยู่นะคะ ทุกคนเป็นเวลาจอดิจิตอลนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินอะไรเอ่ยใดนะคะแอร์เย็นฉ่ำมากทุกคนใครว่าแอร์ร้อนไม่จริงนะคะแอร์เย็นมากเลยนะคะเออมาลองได้เลยนะคะ เครื่องวิทยุก็คือเดิมๆนะคะไป Audio Audio คืออะไร Audio นะคะอ่าเป็นแบบ เอฟ เอ็ม ใดๆเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น เครื่องปรับอากาศนะคะ อัตโนมือนะคะ no digital ever never นะคะอ่าก็ใช้งานได้ตามปกติแอร์เย็นฉ่ำมากทุกคนแอร์เย็นมากจริงๆ ไม่จอจี้อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะคะ ก็มีแบบว่าปุ่มหมุนใดๆ แก้มก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ สะอาดตามสภาพ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเกียร์ค่ะทุกคน เกียร์กระปุกนะคะ ทุกคนคิดถึงไหมรถคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ สภาพดีมากทุกคนเนี่ยดูหนังดิ หนังดีมากอะ ไม่มีลอกเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ แม้กระทั่งหัวเกียร์นะคะ ก็คือแบบหัวเกียร์สภาพดีมาก นี่เลย เงาวิบวับนะคะ อ่า ทีนี้จะมาดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะจุดเด่นรถคันนี้นะคะ คือเบาะเนี่ยเป็นเบาะเนื้อกำมะหยี่เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ทุกคนลองนับดูตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ทุกคน นี่ค่ะ
สองพันสี่
สภาพ ใช่ค่ะ นี่คือสภาพของรถ สองพันสี่ นะคะ แต่ปีนี้คือปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนดูสภาพเบาะดีๆ ดูแบบทุกคนสามารถที่จะแบบว่าถ้าอยากดูละเอียด สามารถปรับความเร็วใน YouTube เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้นะคะ หรือจะ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ สภาพดีมาก ดีงามไม่ไหว เผลอๆก็คือดีกว่ารถปีสูงๆนะคะ <laughs> เบาะบางเบาะของรถบางคันเนี่ย ดีมากทุกคนแม้กระทั่งแผงประตูด้านข้างอ่ะทุกคน ดูดิ แกบ้าเปล่าเวอร์มาก เวอร์มาก สะอาดเวอร์เกิน กระจกก็ใสกิ๊กเลยดู ใสมาก คือถ้าแก้มซูมเข้าไปเนี่ยนึกว่าแบบ อุ๊ยตายละ ฉันไม่ได้เปิดกระจกอะ ใสมาก กระจกใสมากทุกคน อ่ะแก้มแก้มจะซูมออก เออ นี่นะคะ และนี่เป็นส่วนของเพดานรถนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบว่ามูเตลูนิดนึงนะคะ ตามคอนเซปต์นะคะ คนสมัยก่อนก็ต้องมีกันบ้างอะเนาะ ความเชื่อเพื่อความสบายใจ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเพดานรถนะคะ สภาพก็คือเดิมๆนะคะ overall ภาพรวมคือ clean มากนะคะ สะอาดนะคะ ไฟก็เดิมๆมันเปิดยังไงอะอย่างนี้เหรอ เออ เปิดไม่เป็นเหมือนกันนะตามสภาพนะคะ แก้มก็เออไม่ทันนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแผงบังแดดนะคะ อันนี้คือแผงบังแดด โอ้โห ย้อนกลับสู่ไทยบ้านค่ะทุกคน ถูกใจขวัญใจมหาชนจริงๆนะคะ คุณแม่เชียร์คันนี้สุดๆไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ คอนโซลก็คือแบบดีมาก ดีมาก โอ้โห น้ำตาจีไหล ปีสองพันสี่จริงๆหรือเปล่า เนี่ยค่ะ สภาพก็แบบให้ดูไปเลยนะคะอ่ะเฮ้ย คันนี้มีใบ warranty ด้วยทุกคน เออ ยังติดให้
ไว้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เออ ใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ยังมีให้เราไม่ได้เอาออกเลยนะคะ
เป็นแพ็คเปิดได้นะคะ
อ่ะ นะเรื่องจากนะคะรถอ่า Mazda Fighter นะคะ เป็นแคปนะคะอ่าเป็นแคปแบบสองประตูนะคะ ที่นั่งด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลย legroom ก็กว้างนะคะทุกคนคือนั่งได้สบายมากอะไม่ไม่ไม่เข่า เก้าสิบ องศาแบบว่าเราสามารถยืดขาได้อย่างสะดวกสบายอยู่นะคะ legroom พอสมควรสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ อืม นี่เลย ให้ดูเลยนะคะอ่ะเราให้ดูงานตรงโครงสร้างตะเข็บอะไรนิดๆเนาะอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือแบบโครงคือดีมากนะทุกคนเดิมมากเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่มีความโทรมเลยนะแถวๆนี้เนี่ย
ไม่โดนชน
อืมไม่มีโดนชนนะคะ ไม่อุบัติเหตุนะคะ ไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ โครงดีมาก เนี่ยให้ดูแม้กระทั่งรอยโครงตรงฝั่งแบบตรงข้างล่างเลยอะ่ะ ดีมากทุกคนเนี่ยรอยตรงรอยต่ออะไรใด ๆ ดีสุดๆ บอกแล้ว สองพันสี่ แต่แข็งแรงมาก เออ อ่า ถัดมานะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาทุกคนมาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างดีกว่าค่ะ อ่าท้ายรถตรงนี้นะคะ ถ้าเราเห็นด้านข้างนี้ก็คือเป็นหลังคาไฟเบอร์ของ Carry Boy นะคะ บอกเลยพ่อค้าแม่ค้าใครที่อยากจะแบบว่าบรรทุกนะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์ใด ๆนะคะ ฝนฟ้าหรือว่าจะแดด หรือว่าจะอะไรก็ตามสุริยันจันทราไม่หวั่นไหวนะคะทุกคนคือบอกเลยว่ามันสะดวกสบายมากนะคะ หรือแม้กระทั่งที่แก้มบอกไปตอนต้นนะคะรับส่งเด็กนักเรียนนะคะ เป็นจ็อบเช้าเย็นก็ได้นะคะ ทุกคนคือมันดีมากแล้วมันเปิดยังไงอะคุณแม่ นี่เหรอเออ นี่ค่ะ ทุกคน <laughs> ทุกคน ว้าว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 กล้องกลางวันขนาดนี้แปลว่าอะไรคะ ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกไปข้างนอกนะคะ บอกเลยนี่คุณจะบรรทุกหรือคุณจะขนอะไร หรือคุณจะเก็บสัมภาระใดๆนะคะ หรือแม้จะต้องเอ่อบรรทุกเด็กนะคะ ก็ไม่หวั่นค่ะ ดีมากทุกคนสภาพดีมากเลยนะคะ อ่า นี่ก็เป็นสภาพแบบโดยรวมนะคะ แกมก็ขอแบบไม่บรรยายเยอะละกันเนาะขอบรรยายแค่สามพยางค์ว่าตามสภาพนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ body รถนะคะ body รถเนี่ยเดิมๆเลย อุ๊ยแต่เก๋ มีนี่ด้วย rack หลังคา เออค่ะยึด rack อ่ะทุกคน มีค่ะยึด rack ให้นะคะ Adventure ก็ได้หรือว่าแบบหม้อถังกะละมังใดๆทั้งสิ้นก็บรรทุกได้นะคะ สัมภาระหรือว่าจะไปเตรียมขายของอะไรก็ได้หมดเลยเอออำนวยความสะดวกมาก ฟังก์ชัน option เยอะสุดๆนะคะ อัศวินของเราหล่อนะ หล่อนะคะ สีโจ๊บจ้าบมากสีน้ำเงินนะคะคันนี้อ่าสีคือแบบสะบัดตามากนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้างดีกว่า ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ โอ้โห ทุกคนเปิดมาอบอุ่นใจมากอ่ะคือคือแบบว่าเซอร์เซอร์เธอชอบไหมอ่ะถึงข้างนอกเราจะดูแบบว่า เราจะดูร้ายเราจะดูคลุกฝุ่นแต่ข้างในเราอบอุ่นนะตัวเอง เออสภาพดีมากนะคะ คือ บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมได้มาลองขับอ่ะจะบอกได้เลยว่าช่วงล่างแบบแน่นมากแล้วก็ขับนิ่มมากเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสี่ นะคะ คุณแม่อย่างเชียร์คุณแม่เชียร์คันนี้มากนะคะ เพราะว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังสร้างตัวแล้วมองหารถราคาถูกนะคะ ต้องมองคันนี้ได้เลยค่ะ ใช้งานเอ่อเน้นใช้งานไม่เน้นสภาพแต่ใช้ได้นานมากนะคะ แล้วก็อึดถึกทนนะคะอ่าเราจะมาดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของการดูสภาพรถเรานะคะ เดี๋ยวแก้มจะให้คุณแม่เนี่ยเปิดสภาพรถไม่เปิดกระโปรงรถ <laughs> เปิดกระโปรงรถให้นะคะ แก้มก็ได้ให้คุณแม่นะคะ เปิดสภาพรถแบบเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเรามาเข้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าสภาพเป็นอย่างไรนะคะ สภาพนี่คือเดิมมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยคือแบบเดิมจริง ๆนะคะ นี่เลยสภาพ นี่คือรถ สองพันสี่ นะคะทุกคนแก้มขอให้ท่านผู้ชมได้ตระหนักถึงปีรถนะคะ กับสภาพรถขนาดนี้นะ คือดีสุดๆนะคะ แน่นมากเลยนะทุกคนอ่าเครื่องยนต์อะไรเนี่ยแบบ ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ไม่มีคราบใดๆทั้งสิ้น เพลทรถนะคะ
เครื่องยนต์แห้ง
เพลทรถเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลางของเครื่องยนต์เลยนะคะอ่านี่ก็คือเพลทเนาะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแก้มจะพาทุกคนนะคะ มาฟังเสียงของรถอัศวินนักสู้ของเรากันดีกว่าค่ะ ว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมได้ฟังเสียง Mazda Fighter คันนี้แล้วถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าคะอ่าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะว่าโดยรวมแล้วรถคันนี้นะคะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายที่ไม่งอไฟแนนซ์นะคะเน้นจ่ายสดจบครบในแค่รอบเดียวก็คือรอบที่ลูกค้ามาดูนะคะ แล้วคุณก็สนใจแล้วก็ซื้อแล้วก็พร้อมขับเลยนะคะอ่าก็เดี๋ยวแก้วจะมาพูดในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือในของราคานะคะเงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อค่ะ แก้มขอย้ำรุ่นรถอีกครั้งนะคะว่า Mazda นะคะเป็นรุ่น Fighter อ่าปี สองพันสี่ นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เป็นเชื้อเพลิงดีเซล ดีเซลนะคะอ่ะเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เราขายในราคาเพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกค น และ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นราคาที่ไม่ง้อไฟแนนซ์นะคะ ไม่ง้อแบงค์เลย เพราะว่าเขาไม่เอาเราแล้วค่ะ เพราะว่าปีเรามันต่ำไปแล้วนะคะ ปี สองพันสี่ นะคะ ไม่สามารถจะไฟแนนซ์ได้นะคะ จ่ายสดเท่านั้นนะคะทุกคน อ่า ก็ไม่มีอะไรมากเงื่อนไขการซื้อขาย Pay cash only นะคะ อ่า ถ้าใครอยากจะมาดูสภาพรถเต็มๆนะคะ อยากจะมาทดลองขับนะคะ ว่านักรบของเราเนี่ยมันนุ่มกระชุ่มกระชวยหัวใจจริงๆนะคะ สามารถมาได้เลยค่ะที่ร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรี อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงมีนบุรี ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์ จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองจ้า หรือใครไม่ทราบนะคะว่าร้านของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ อัศวินบอกแก้มว่าขอให้ท่านพิมพ์ Google Map ขึ้นมาตรงนี้เลยจ้า ก็คือร้านคุณรุ่งรถสวยนะคะ Google Map ก็จะพาท่านมาถึงจุดมุ่งหมายเลยนะคะ สุดหล่อรอทุกคนมาทดลองขับอยู่นะคะ แบบ test me please อะทุกคน เออแล้วสุดท้ายนี้นะคะหากใครอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้ หรือว่ารถคันอื่นๆนะคะ ที่ลูกค้ากำลังเพ่งมองอยู่นะคะเผื่อทางร้านเราเนี่ยจะมีให้ท่านผู้ชมนะคะ สามารถโทรได้เลยค่ะที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่าจะทักทางโซเชียลแพลตฟอร์มเป็นตรงนี้ก็ได้นะคะ สามารถ direct message ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ว่าทางร้านเราเนี่ยอัปเดตงานไว ตอบแชทไว แล้วก็รับสายไวแน่นอนในเวลาทำการนะคะ ซึ่งเวลาทำการของเราค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ และเปิดบริการทุกวันค่ะ เอาล่ะก็ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ คลิปดีๆนะคะ ใส่ชิลรีวิวอย่างแก้มเนาะหรือแบบว่าอาอยากจะดูรถที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาเลยนะคะ เงื่อนไขง่ายๆ สามารถที่จะติดตาม Channel YouTube ของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าแก้มเนี่ยถ้ามีรถคันใหม่เนี่ยจะคอยอัปเดตให้ดูเต็มๆนะคะ แบบ real time ใน YouTube เลยนะ หรือใครอยากจะทราบข้อมูลรถแบบรวดเร็วเลยนะคะ ใครต้องการรถแบบคันนี้ด่วนๆเลย กดกระดิ่งได้เลยนะคะพอคลิปอัพปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งขึ้นไปบนแจ้งเตือนของท่านปั๊บเลยนะคะอ่าคันต่อไปเนี่ยจะเป็นคันไหนจะถูกใจมหาชน หรือจะเป็นสายอื่นอย่างสายครอบครัว สาย eco หรือสาย city นะคะ ก็จะต้องรอคอยติดตามตอนต่อไปกันแล้วล่ะค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย